ซื้อ All New Honda เอช อาร์ วี วันนี้ใส่ของแต่งอะไรกันได้บ้าง ทาง ที เอส Motorsport จะพาทุกท่านไปชมกันครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับผมแมนครับ ที่ ที เอส Motorsport ศรีนครินทร์นะฮะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า All New Honda เอช อาร์ วี นะฮะ เราจะพาทุกท่านไปดูในส่วนของสินค้าที่ใส่เข้าไปในรถคันนี้นะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะฮะที่ออกรถรุ่นนี้มาแล้วนะฮะต้องการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับในส่วนของของแต่งเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะฮะทาง ที เอส Motorsport จะพาทุกท่านไปชมกันครับ ตามมาดูกันเลยครับเชิญเลยครับมาเลยมาเลย และนี่นะฮะก็เป็นล้อที่เราติดตั้งเข้าไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่คือล้อเบตันนะครับไซส์อยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะฮะความกว้าง แปด นิ้วครึ่งออฟเซ็ตสี่สิบห้า นะฮะพร้อมกับยางโยโกฮาม่าบลูเอิร์ธนะครับขนาดยางอยู่ที่ สองสี่ห้า สี่ห้า สิบเก้า นะฮะบอกเลยว่าหล่อลงตัวสุดๆนะครับ fitment สวยมากนะฮะสำหรับท่านใดนะครับที่มีรถแล้วนะฮะต้องการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะฮะไซส์นี้นะครับเป็นตัวเลือกแรกนะฮะรับรองว่าหล่อแน่นอนครับ และหลังจากที่ติดตั้งล้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเห็นทรงสวยๆแบบนี้ fitment สวยๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ใช่โช้คเดิมแน่นอนนะฮะเราจะพาไปดูกันว่าเจ้ารถคันนี้ใส่อะไรไปแล้วบ้างนะครับเริ่มจากชิ้นแรกเลยครับตัวนี้เป็นโช้ค S-Drive นะฮะรุ่น S-Spec นะฮะตัวนี้ปรับสูงต่ำด้วยการสไลด์กระบอกนะฮะและที่สำคัญเลยคือเป็นโช้คระบบ monotube นะครับสามารถปรับความนุ่มหนึบได้ทั้งหมด สามสิบ ระดับที่หัวโช้คนะฮะตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็พร้อมติดตั้งยางเบ้าโช้ค Hardless นะฮะครอบไปตรงนี้เลยนะฮะวัสดุทำจาก Hardened Rubber นะฮะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะพร้อมด้วยลูกหมากกันโคลง Hardless นะฮะส่วนของแต่งที่ติดตั้งเข้าไปในรถคันนี้แล้วนะฮะผมจะพาทุกท่านไปดูของจริงเลยครับมีอะไรกันบ้างไปดูเลยครับ และนี่ครับคือโช้ค S-Drive รุ่น S-Spec นะฮะที่เราติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเจ้า Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะครับตัวกระบอกโช้คสีดำนะฮะสปริงสีแดงนะครับสวยเลยครับและนี่คือตำแหน่งของตัวลูกหมากกันโคลงหน้า Hardless นะฮะที่เราติดตั้งเข้าไปนะฮะบอกเลยว่าซับแรงกระแทกซับรอยต่อถนนดีกว่าเดิมแน่นอนนะฮะแล้วก็ในส่วนของเจ้ารถคันนี้นะฮะยังคงใช้เป็นเบรกเดิมอยู่นะฮะทางเราก็มีเบรกอัปเกรดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกที่ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะตามมาดูกันเลยครับ และนี่นะครับคือเบรก S-Drive ตรงรุ่นนะครับสำหรับเจ้า Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะครับซึ่งเป็นรถที่มีซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับสามารถเลือกใส่ล้อได้หลากหลายไซส์หลายขนาดนะฮะไม่ว่าจะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะทางเรามีเบรก สี่ pot จับคู่กับจาน สามร้อยสามสิบ มิลนะฮะหรือจะเป็นล้อ สิบแปด นิ้วทางเราก็มีเบรก หก pot จับคู่กับจาน สาม ร้อยห้าสิบห้า มิลนะฮะหรือจะเป็นล้อ สิบเก้า ยี่สิบ ขึ้นไปนะฮะทางเรามีเบรก หก pot จับคู่กับจาน สามร้อยแปดสิบ มิลนะฮะเรียกได้ว่าหล่อลงตัวเต็มๆ แน่นๆ แน่นอนนะครับและที่สำคัญเลยคือเรามีเบรก S-Drive สอง ซีรีส์นะฮะนั่นคือซีรีส์ อาร์ เอส และ จี ที นะฮะและทางเรานะฮะก็มีรองรับ สาม สีมาตรฐานนะฮะไม่ว่าจะเป็นแดงน้ำเงินและก็เหลืองนะฮะและท่านใดนะครับที่ยังไม่พอใจ สาม สีนี้นะฮะสามารถสั่งสีพิเศษ custom ได้เลยนะครับตามนี้เลยครับผมและเมื่อติดตั้งเบรก S-Drive เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับระยะเบรกสั้นลงนะฮะแล้วก็เวลาเราใช้รถนะครับไม่ว่าจะขับรถใช้งานหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปนะฮะก็จะทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะฮะและที่สำคัญเลยคือเบรกตัวนี้สามารถทนความร้อนได้ดีมากกว่าเดิมนะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่ใช้รถ Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะฮะยังหาล้อที่ถูกใจไม่ได้สีที่ถูกใจไม่ได้สเปคที่ถูกใจไม่ได้นะครับสามารถสั่งตัดล้อกับทาง บี ซี Force Thailand ได้นะฮะทางเรามีลายล้อและสีให้เลือกมากมายนะฮะเพื่อให้ตรงตามความต้องการของเจ้าของรถกันเลยทีเดียวนะฮะและหวังว่านะฮะคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ใช้รถ Honda เอช อาร์ วี นะฮะรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะฮะสามารถจัดของแต่งตามนี้ได้เลยนะครับผมและก่อนจากกันนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง TSChannel Thailand ไว้ด้วยนะครับทางเราจะมีคลิปดีๆคลิปสวยๆมาให้ชมกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย